สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่นะคะทุกคนวันนี้หนิงก็พามาอยู่ในป่านะคะ หนิงจะบอกว่า หนิงเดินมาในป่านะคะ แล้วทีนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศในป่าก่อนจ้ะทุกคน คือหนิงจะพาไปเก็บเห็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าเราจะเจอเห็ดอะไรนะคะทุกคน นี่จ้าเขาบอกว่าป่าฟินแลนด์นะคะเขาก็จะมีหลายแบบนะคะ ถ้าเป็นลานหิน เขาก็จะมีเป็นลานกว้างเลยนะคะ แล้วเราก็จะได้เดินแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีมอสสีขาวเกิดขึ้นนะคะ ขอบอกว่าสวยงามมาก ป่าฟินแลนด์คือเป็นป่าที่น่าเดินเล่นมากนะคะ จะมีแบบเป็นแบบก้อนหิน แล้วก็มีมอสสีเขียวเกิดขึ้น แล้วก็จะเป็นลานหินนะคะ แล้วก็จะเป็นมอสสีขาวเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ ธรรมชาติที่นี่คือจะสวยงามมากนะคะ สวยงามมหัศจรรย์ดีจ้ะทุกคน ซึ่งพอมันเป็นลานหินนะคะ เราก็มาเดินเล่นนะคะทุกคน แล้วหนิงก็จะพาไปเก็บเห็ดจ้า
อู้เป็นป่าจ้า นู่น ไปนู่นเลยนะคะ นู่นอีกดอกหนึ่ง มา เดี๋ยวนิงพาเก็บจ้ะดอกนี้เหมือนจะไอ้นี่แล้วนะคะโอ้ ดูดอกนี้จ้ะ ไม่เอาจ้ะ ดอกนี้ก็เริ่มไม่สวยแล้ว ไม่เอาจ้ะ เดี๋ยวเราจะเอาดอกเล็กๆจ้ะ เอาดอกเล็กๆสวยๆไป อันนี้ก็เริ่มเน่า นี่เป็นยังไงไป พาไปดูดอกนู้นสวยงามมากดอกนี้โอ้สวยงามนะพามานี่ดูแถบนี้ดอกเล็กดอกน้อยเฉาเฉาไม่เก็บจ้ะนี่เก็บเอาดอกสวยๆ ถามว่า เห็ดกอรสชาติเป็นยังไงก็เขาก็จะมีกลิ่น กลิ่นธรรมชาติของเขานะคะเห็ดนี้ ถ้า ไอ้นี่ เห็ดทุกชนิดแต่ละชนิดนะคะเขาก็จะมีกลิ่นเป็นของเขานะคะทุกคน รสชาติก็เหมือนเห็ด ธรรมดาทั่วไปนะคะ ก็ แต่ว่าถ้าเป็นเห็ดผึ้งหวานน่ะเขาจะออกรสชาติหวานจ้ะแต่เห็ดพวกนี้เขาก็จะมี มีกลิ่นเป็นของเขา รสชาติก็ตามที่เราแกงนะจ๊ะ แต่ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยทุกเห็ดนะคะถ้าคนชอบเห็ดนะคะ จ้ะ คนดูจ้ะเห็ดน้ำหมากนู่น ยาวไปนู่นเลยนะคะมาจ้ะเดี๋ยวนี้พาเก็บ สวย นิ้งจะบอกว่าเห็ดทุกเห็ดนะคะทุกคน ถ้าเขาออกรีบเก็บเลยนะคะ คือมันจะมีช่วงเวลาของมันเนาะ ถ้าเราไม่เก็บนี่ก็คือเขาก็จะไม่สวยแล้วนะคะนี่ดูจ้ะสวยๆ นี่เห็ดน้ำหมากต้องกินดอกประมาณนี้ อร่อยจ้ะ ไปเดี๋ยวพาเก็บ ถ้าเราเก็บไม่ทันนี่คือเขาแก่เลยนะคะเห็ดน้ำหมากเนี่ย ดอกใหญ่แต่ก็สวยอยู่ อืมอืมอืม ขาแน่น นี่ จ้ะ มันก็ได้ทุกดอกนะคะตอนนี้ ได้ทุกดอกจ้า อู้สวย อืม สวยงามมากเหมือนดอกไม้เลยนะคะทุกคนนี่จ้ะ โอ้สวยงามมากจ้ะกอ
จ้าเห็ด
เห็ดน้ำหมากป่านี้นะคะ ไหนดอกนี้เหมือนจะเน่าไม่เอาจ้ะ เลือกเอา นี่สวยมาก เลือกเอาดอกเล็กๆดอกไหนที่มันนี่ดอกนี้เฉาเหมือนจะเน่าเราก็ไม่เอานะคะ ปล่อยให้เขาแบบว่า ละลายไปในป่า เราไม่ต้องไปเก็บเขามานะคะ ดอกใหญ่แต่ก็สวยนะคะดูจ้ะสวยงามมากจ้ะ จ้ะดอกนี้สวยงามมากจ้ะโอ้ สวยงามสุดๆเลยจ้าเห็ดกอดอกเล็กๆจ้ะทุกคนนี่ดอกนี้สวยมาก สวยสุดๆสวยสุดๆสวย สวยงามมากจ้ะ โอ้ สวยจ้ะนี่ สวยงามมาก สวยงามมาก โอ้ ดอกใหญ่ๆสวยๆ สวยจ้ะ ว้าว สวยงามสวยงาม ดอกสวยๆนี่จ้ะ นี่ตอนเขาอ่อนๆเขาจะออกสีสีแบบนี้ สีแบบส้มๆ จ้ะ สวยๆจ้าออกเป็นปลา โอ้ จะดอกไอ้นี่นะคะทุกคนเดี๋ยว สวยอยู่ จ้ะ ดอกใหญ่ๆสวยๆ ว้าวดอกนี้ขาแน่นมาก สวยนี่ขาแน่น ไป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  สวยงามมาก ได้จ้า สวยๆนี่ โอ้ สวยจ้า สวยงามมาก นี่ดอกน้อยๆ เก็บดอกเล็กๆจ้ะ จ้าดอกนี้สวยๆ โอ้โอ้ โอ้ยขา ขาหลุด นี่ดอกยังสวยอยู่ สวยๆดอกนี้ โอ้ ดู เน่าจ้ะ ไหนดูสิ ยังสวยอยู่นะคะทุกคนนี่จ้ะ หัก ไป นี่จ้าเห็ดกอเห็ดกอแดงฟินแลนด์ <laughs> นี่ เห็ดน้ำหมากเห็ดกอ สวย ดอกนี้ สวย นี่ดอกอ่อนๆ อันนี้ โอ้สวยอยู่ ดูดอกนี้ ดอกใหญ่ แต่ว่าเขาอันนี้แล้วนะคะทุกคนหนิงก็จะไม่เอานะคะ ดูจากเขาเขาเฉาแล้วนะจ๊ะ ไปหาต่อ เห็ดกอ เห็ดน้ำหมากสวยจ้ะ เราจะเลือกเอาเก็บเลือกเอานะคะทุกคนนี่จ้ะโอ้ สวยอยู่ เลือกเอาจ้ะ หมากสวยๆ นี่อ่อนๆสวยๆเลยจ้า อืมนี่จ้ะ สวยงามมากทุกคนหนิงพาเก็บเห็ด เอน้ำหมากนะคะ เห็ดกอนะคะทุกคนนี่ สวยงามมากนะคะทุกคนถึงจะดอกใหญ่แต่เขาก็สวยนะคะหนิงจะบอกให้เลยว่าถึงจะดอกใหญ่แต่ว่ากินได้นะคะสวยจ้ะ นี่หนิงก็ เจอเห็ดไหนหนิงก็เก็บนะคะทุกคนนี่ โอ้สนุกมาก เก็บเห็ดไปกันจ้ะทุกคนหนิงก็จะพากลับบ้านแล้วจ้ะไปจ้าเอาเห็ดไป กินกันนะคะ